ครับ
นี่ไหนมา
สายฝนรินบนถิ่นหล้า ผืนโคกป่าพากันเขียว บ่ว่าเหลียวเทียวทางใด หัวใจยินกลิ่นหอมเย้า อีสานเราเขาว่าเยี่ยม หาใดเทียมเทียบทอ ฮักแท้เดะอีพ่อ ย่างต่อฮอยแม่ไว้ หัวใจนั้นยังบ่เลือนแท้แหล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ช่องนาศร Channel สิพาไปไต่บักหอยมาก้อยครับผม
มองเอียงก่อยเล็ก
สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ อีพี่นี่พามาไต่หอยหั่น <laughs> โอ้ยเบิ่งแต่คนไต่หอยรุ่น
ตั้ง
ยืนเขาแมวลอกจอกคือดิ โว้ว พระเอกเอ็มวีอะ
ตั้งตั้ง ตั้ง
คักแท้วัน
เห็นบ่
พี่น้อง อยู่ฝ่ายดอกนาลีครับ
บอกว่า
เอาเรียเนาะ เก็บผักบุ้งสิบ่ได้กินก็บอกหอยวะ
คุณอ่ะ อะไรอยู่อ่ะ นั่นดีคือบ่ได้เลือกบ่ได้เห็นว่ะ ก็นี่
เออเบิ่ง พี่น้องเบิ่งดู
เซ่เซ่
พี่น้องผมดูอยู่พุ่นมีกินบ่นี่หอยนี่
เออนั่นมันลอยขึ้นสั่นตัว
เอาดิ
นี่ เอ้ย โอ้
เฮ้ยมึงดู
หน่วยใหญ่ดีขนาด
เฮ้ยมึงดูมึงดู ยังไงเสี้ยนสอน พ่อบ่นี่หอย
ยังได้ๆยังหน่วยอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ย เฮ้ยมึงดู
มันพังตัวมันพังตัว เอาสวัสดีเพื่อนเนี่ย
โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ดีครับ
นี่ไหน
มาหา
มาหายังกงนี่
หาหอยครับ
หาบอกหอย เห็นไหนพ่อกินไปบานนี่ เออ พี่พี่น้อง เก็บผักบุ้งงาม โอ้ผักบุ้งงามคัก
คือเดียวดิ
โอ้เห็นตะกะ
โอ้
โอ้
กดเข้าไป
เรียกได้แต่หน่วยหน่อยคือกิมแต่หน่วยใหญ่เลย ฮะ
เออ ลุกลุกเอาลงไปเลย ไม่ยัง ไอเซรี เซรี
ไอ้อันใดอันใดหอยเชอรี่นี่วะดาวคุณมาเบิ่งด้วยก้นมันเป็นม้วนๆนี่เลย นี่บ่
ผลมันนี่
นี่
นี่หอยปังนั่นวะ
เออนี่ให้
หอยเสรีคือกันติ
ให้ปังกับว่า
เขาสั่งน้องผม
เออได้
อืมเสียเงินอหย่างสี่พันคน
เอานี่ไงบักฮุ้งบ่ต้อยบักฮุ้งบ่เนี่ย เออต้อยบักฮุ้งไปตำเขาซะ เรียบร้อย ประธาน
หอยให้ยังกินได้หอย
ย่างบ่ห้อยฮื้อก้อย
ขาวบ่
เรือ
ว่ามันว่ามันขาวสุดยอดเลยดิ ขั้นไปแล้ว
มันต้อง
โอ้โหทันเรื่องอยู่เว้ย
โอ้ไฟไฟ
โอ้มันขับแต่หวานนี่
แม่นหัวปลากดหัวใจอีกแล้ว
บ่มีดอก
ถูกด่าอีกแล้วจังหน่อย
เออไปเสียอันนั้นเสียที
น่ารู้เรื่องเราเห็นโอ้
โอ้แฮม
เอ็ม โอ้ โอ้ บีหัวปลาคอโอ้แม่นบ่เราเห็นบ่
ใส่ยังใส่ยังนี่ก่อนก้อย ใส่บ่ความบ่บัดนี้โอ้บีบบักนาวก่อน
น่าวันเนาะ ปาดมือของนะเห็นไหม พอละพอละ
โอ้ เบิ่งตอนเบิ่งตอนเที่ยงคืนเนาะ กำลังอันนั้นติ อืม
โอ้
หน้ามันน่า
มันยังไง
ว่าสิรวยศอกว่าซั่น
โยกไม่แล้ว
ปาด
แค่บอกว่ากูบอก บอกเข้าไปแล้ว
ไม่ออกจากบน
ดีเนาะ
เป็นไดทางนี้
แม่นแต่แล้ว
ลุกไป
ย่างไฟดูพี่
โอ้ น้ำหอยอ่ะ
โอ้ย
อยู่หน้าเป็นบ่ จิ้มดู
เอาช้อนกลางวะเอาช้อนน้อยวะ
บ่บ่
เป็นไง
ให้บอกในหน้ามูบ่ คันในหน้ามูก็แซ่บนะ
<laughs>
คันบอกในหน้ามูก็แซ่บ
แล้วน้ำอื่นเลย
คันบ่แม่นมูนะ เจ้าเฮ็ดซะ เอ้ยบ่ต้องเฮ็ดให้ผู้อื่น บีบเลยยังบ่จงไว้กูอยู่เว้ย
เอาปรุงก่อน
โอ้ ผมบ่เคยเฮ็ดเลย บ่พอบ่พอ อู้แสบตาเลย โอ้ ท่านสัมภาษณ์ว่ะ โอ้ ครับเป็นไง เรื่อง
ไปกลางไปกลางไปกลาง
โอ้แสบตาแล้วขีดขึ้นใส่
อืมไม่ต้องนับหรอ มาพี่น้องบ้าง ให้เรากินทุกพี่ทุกน้องคนเล่นอืม
อิหยังหั่นน่ะ
เหี้ย
ไปหอยไปหอย
ก็ให้บ่
อ๋อ
อืมการคนกินที่บ้าน อืม
ไปไหน เอาไหมเฮา
เบาเหินมึงจะเบาสอนเลย หลับงัวเขียวพี่น้อง
ยัด
จะโบ้ไหล
อืม
สำหรับบ้าวสอนโบ้ไหล ยัดพี่น้อง
ไม่เสียบตา
โอ้โหไม่นั่งแพ้เลยไม่ต้องกิน
ไปเรื่องเรื่อง ตัวคู่ เดี๋ยวอาจจะ
โอ้ครับ
อืม
เมียไม่ใครบอกไปหาหอยเนาะ
เมื่อ เรื่องฮะ
แซ่บป่ะเด็กแซ่บก็ยังเมี่ยงดัง
ขั้นตำพุงพี่น้อง
เด็ก
อืม ผักบุ้งงามอ่ะ
อืม
อืม
ก้อยหอยก้อยหอย หูแล้วดิ <laughs> เอา
อืม อ๋อ ไปได้ ได้ป่ะ เอ้ยที่กองของเราก่อน บ้านเขาไม่ไกลเลยหรอก
โอ้
งานพี่น้องกินข้าวครับ ต้นสิบละ มาเบิ่งคำเขาไหมใกล้ๆนั่นเนี่ย
สำหรับบาวสวน โว้หลาย
เป็นไดเป็นไดเป็นได
แบบ
ชีวิตบ้านเฮา ตกแรงมาหากิน
ตกมาแรงหากิน
ตกแรงมาก็หากิน
อืม
โอ้ตำบักหุ่งแซ่บดีครับ
ว่าคันเฮามาอยู่บ้านคันเฮาหากินจั่งซี้ซุมื้อกูว่าเราบ่ได้ซื้อเขาเดะ
พอดีป่ะ แซ่บป่ะ สวนนี่มันบอกไอ้ใช่นะไอ้เสียไอ้ใช่หน่อยนี่
ผักบุ้ง งามงามพี่น้อง
มามันยันบ่เผ็ดเลย แม่งมีแต่แนวเผ็ดๆเว้ยแต่ละอย่าง
ไปแล้วนิ้ว
ใส่พริกเบิดแล้วเนาะ
น้ำกินก็ข้ามเนื้อเออกินข้าวยัง ไหนเขาเจ้าในหัวเออกินข้าวเป็นนี่ต้น
เฮ้ ย เอ้ากินข้าวกับเป็นตะน่ะ
กินไปแล้ว
อ๋อ น้องลามึงสิ เป็นไงก่อยหอย แล้วไอ้ขอสัมภาษณ์ได้ได้ปะ รู้สึกยังไงกับค่าน้ำค่าไฟเดือนที่แล้ว
อ๋อ เกี่ยวยังไงดิ
รู้สึกเลย
เกี่ยวยังกับไปไต่หอยมือมาดิ
เวลาไฟดับ รู้สึกเป็นไง
ไม่เห็นคือเหรอ
มันบ่
แม่นครับ
ค่าไฟอะไรเดือนเดียว
ต้องทำร่อย
อ่ะ
แม่นบ่
น้ำเป็นไง
ค่าน้ำ
อืม
สองร้อยห้าสิบบ่
กูหนาดีตรงมันเลย
เออคือบ่ ต้องกินยังเผ็ด
อืม
เจ๊ให้ออกกล้องก่อนเขา ยังจำดูจำยังไง
จำยัง
ยังจำผักบุ้งเหรอเนาะ
เตะกินกับอะไรก็อร่อย
โอ้ อยากผักหลาย
เผ็ดข้างในกินน้ำเท่าซองแก้วนะ ยังแหม
โอ้ ยังไม่
อันนี้ว่าเบียกแหมมึงเลยไหมโอ้เก่งใจ
อืมสุดท้าย
เก่งใจ
จานสวยป่ะ
เก่งใจมึงเก่งใจกัน
พี่มันจะพี่
เอาส้นแก้วกัน
อ๋อ
หอยหน่อยด้วย หอยหน่อย
โง่กับเวียนเลยประจำนี่แบบ ครับ
เออพันผักใส่เนี่ยเออ เต่าผักเต่าผักใส่มันแซ่บอืม อืม
ทอดคนให้ไหม
จิ้มก้อยหอยหน่อยซ้อน
โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถาด กินน้ำกินในตัวเอี่ยมแล้วเนาะ
เอาเจ๊มึงโปะ บางสุดอะ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้ จบลงแล้วเจอกัน อี พี มา อี พี หน้าเออ สวัสดีครับ